มาดูความหลอนผีวิญญาณเฮี้ยนซิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ ครับ รอบ ร้านซาซาบิปอกุ้งเผา จังหวัดภูเก็ต ดูความเฮี้ยนนะครับผม โอ้โหซิ่งรอบครับ โอ้โหบิดนี่ โอ้โห คาดว่า เจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนี้คือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วได้มาแสดง power พลังให้ คนชุมชนได้ดู สงสัยว่าจะเป็นนักซิ่งขอบสนาม ดูครับฝีฝีไม้ลายมือกันขับครับ วิญญาณนี้ สงสัยมีชีวิตอยู่นี่จะซิ่งน่าดู พิชิตขอบสนาม หลอนมากนะครับผม ขนาดกลางวันแสกๆนี่วิญญาณผี มอเตอร์ไซค์ซิ่งเนี่ยไม่สนไม่สนสายตา พวกคนในชุมชนเลยนะครับผม แสดงอิทธิฤทธิ์ วิญญาณหลอนซิ่งอย่างเดียวครับผมดู มันหลอนมากถ้าคงเขาเป็นกลางคืนนะครับผม เหตุการณ์นี้ครับ ใส่เกียร์หมา ทางใครทางมัน บ้านใครบ้านมันแหละครับผม ดูครับเหตุการณ์